ว้าวทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาทุกคนมากิน เมี่ยงหอยแครงนะคะหอยแครงยักษ์นะยักษ์มากอยากจะบอกไม่คิดว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้ดูสิอันนี้เขาทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้โมสั่งเขาให้ลวก ประมาณ อ่า สามสิบวินาที ว้าว ใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ เพราะว่าหอยมันตัวใหญ่เนาะก็ลวกประมาณนี้มาทุกคนมาเริ่มกินกันเลย คือโมไม่อยากกินเป็นเมี่ยงเลยอะ น้ำลายแตกเริ่มค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงด้วยกัน ทุกคน อยากจะบอกว่ามันใหญ่มากเอาเมื่อกี้โมตัวไหนวะเมื่อกี้ อืม เขาเรียกว่าหอยแครงจักรพรรดิปะ ดูสิ น้ำจิ้มแบบนี้เลย โรยถั่วลงไปหน่อย ดูน้ำจิ้ม อืมถั่วเกาะตัวหอยนะคะ มาทุกคน อืม อืม หอยกรึบมาก แต่น้ำจิ้ม อืมรสเค็มยังไม่มีเราต้องเติมน้ำปลา อืม อืม อร่อยทุกคน หอยคือสด ต้องมีซ้ำสองแน่เลยเจ้าเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวโมจะบอกพิกัดนะ เพราะว่าต้องบอกพิกัดแหละ ดูสิ ทำเป็นเมี่ยงบ้างนะ ใส่เส้นหมี่ลงไปแบบนี้จ้ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำเจียม อืม น้ำจิ้มหอยแครงมันก็ต้องมีแบบถั่วตัดเนาะมาทุกคน อืม อืม เห็นน้ำลายไหมทุกคนน้ำลายกระเด็นเลย ต่อมน้ำลายอืม แซ่บมาก มันไม่แต่งหน้า <laughs> จะได้สดใสสดใส อืม เปิดให้ดูเลย ตัวใหญ่มาก เอียอันนี้ตัวนี้น่าจะสุกไปหน่อย ตัวเนี้ย เจ้าของร้านก็น่ารักมากเลยอ่ะ มีโน้ตให้ด้วย อืม โน้ตมาให้ด้วยว่าแบบขอโทษที่รอนานอะไรเงี้ย ขอโทษที่ให้รอนานอะไรเงี้ย อืม อร่อย สดทุกตัว ของทะเลถ้าสดก็คือจบ พวกแบบเครื่องเคียงก็คือก็จะเป็นแบบเครื่องรองเนาะ เครื่องรอง สับชุดนี้โมสั่งมา เป็นชุดละ สามร้อยกว่าบาทนะทุกคน เออ มันก็จะมีตามไซส์ มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แต่ว่าอันนี้น่าจะไซส์ใหญ่สุด โอ้ทุกคน ใหญ่เกินไปอ่ะจริงๆ ในกล้องไม่รู้ใหญ่หรือเปล่านะ แต่หน้าโม แต่ตรงเนี้ยใหญ่มาก อืม กรึบกรึบ แค่มันโดดเข้ามาข้างหลังแม่เนี่ย พี่จุ้ง พี่จุ้งเหรอ อ๋อ พี่จุ้ง จุ้งมันเหงา อืม อร่อย สามร้อย สามร้อยกว่าบาท น้ำจิ้มก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ว้าว จิ้มลงไปแบบนี้เลย กินพร้อมถั่วตัด อืม แซ่บเวอร์ ตอนแรกโมกะจะกินเป็นเมี่ยงนะ แต่ว่า ไม่ได้แล้ว เราต้องลิ้มรส รสชาติของหอย ให้เต็มที่ โมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ อร่อยมาก นี่ อืม จิ้มลงไปแบบนี้ อืม กรุบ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  ผมก็ได้เนาะ อืม แซ่บ ทุกคน กรุงเทพแบบฝนตกแบบ ติดต่อกันสามวันแล้วอะ ที่ไหนฝนตกกันบ้าง คอมเมนต์บอกได้นะคะ อ่า ที่นี่คือ จะตกช่วงประมาณเย็นๆ ตกประมาณแบบสองชั่วโมงก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตกหนัก นี่เลย มา อ้าปาก อืม เผื่อทุกคนถามลิปสีนะ สีลิปสติก อันนี้ของ พี่กระแตนะคะ ไม่หลุด ขายของให้ให้เขาด้วย ดี โมใช้คือโมใช้มานานมากแล้ว หืมเลอะเทอะไปหมดแล้ว รองพื้นก็ของ ศรีจันทร์ค่ะ ศรีจันทร์ก็คือดี ถูกและดีในเซเว่น อืม แซ่บแซ่บ อืมตัวนี้ตัวใหญ่มาก อืม อืม ใหญ่มาก ว้าว my god อืม ฟิน อืม บอกเลยเขาคัดทุกตัวนะเนี่ย ไม่มีตัวไหนแบบเสียเลยอ่ะ อืม มาตัวสุดท้ายค่ะ ได้กี่ตัวไม่รู้เมื่อกี้ลืมนับ อึ๊บ อืม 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 ฟิน พอหายอยาก ตัวใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องสั่งมายำอะไรอย่างงี้เนาะอืม ตำเงี้ย แซ่บ ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ฟินมากเลย ก็พิกัดนะเดี๋ยวโมบอกใครอยู่แถวลาดพร้าวอยู่แถว ละแวกนี้นะก็สามารถเข้ากดกดเข้าไปในไลน์แมนอะ แล้วก็สั่งชื่อร้านว่าจิ้มหอย ร้านก็คือจำง่ายมาก อืม จิ้มหอยนะทุกคน เลิศ ไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบาย